สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูข้อความจากเขากันเนาะ เออ ข้อความแบบจุกๆเลยนะ ดูสิ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ใบแรก ทุกคืนฉันฝันว่าเราได้อยู่ด้วยกันไอ้ยะ ทุกคืนเนี่ยเขาฝันถึงคุณนะเนี่ย เราฝันว่าเราได้อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ ฉันกลัวว่าคุณจะไม่เลือกฉันนะคะ เขากลัวนะว่าแบบสุดท้ายแล้วคุณจะไม่เลือกเขา เขามองว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกเยอะเนาะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบใครๆก็ชอบแบบเป็นที่ต้องการของตลาดอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาบอกว่า เฮ้ย กลัวว่าคุณจะไปเลือกคนอื่น คุณทำให้ฉันหึงนี่มีหึงหวงคุณได้เห็นปะนะคะ แสดงว่าแอบรู้แน่เลยว่าแบบ เฮ้ย คุณต้องแบบคุยกับใครแน่เลย หรือมีใครเข้ามาอะไรเงี้ย ก็เลยหึงหวงคุณนะคะ ฉันอยากให้รู้ว่า ฉันอยากรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เขาก็อยากจะล้วงใจคุณเหมือนกันนะว่าแบบคุณคิดอะไรนะคะ เกี่ยวกับเขาอยู่เนาะ ฉันต้องการเวลาทบทวนความสัมพันธ์ของเราอะตอนนี้ก็อาจจะต้องการเวลาทบทวน แต่ก็หึงหวงคุณด้วยนะ อะไรด้วยนะ นะคะ ไม่ยอมเสียคุณไปหรอกนะคนเนี้ย คุณคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตฉันเนี่ยเห็นปะ ไม่ยอมเสียไปจริงๆด้วยนะคะ เพราะคุณคือสิ่งสำคัญของเขานะ ถึงแม้ว่ารักครั้งนี้จะดูยากแต่ฉันจะสู้เพื่อคุณอะ เป็นอารมณ์แบบว่าต่อให้รักครั้งนี้มีอุปสรรคอะไรแค่ไหนก็ตาม เขาก็จะสู้เพื่อคุณอยู่ดี อืม คุณทำให้ฉันผิดหวัง เขารู้สึกว่า เฮ้ย บางครั้งอะเขาก็ผิดหวังเนาะ เขาอาจจะแบบ เอ่อ อยากให้คุณน่ะใส่ใจเขากว่านี้ หรืออยากให้คุณแบบดูคลั่งรักเขามากกว่านี้ก็ได้นะ แต่คุณอาจจะแบบ เออ ก็ไม่ได้อะไรอะ ก็เฉยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้เขาผิดหวังเนาะ ฉันมองหาคนที่พร้อมจะจริงจังในความสัมพันธ์เนี่ย เขาเองก็อยากรู้นะว่าเหมือนกันว่าแบบ คุณจริงจังกับเขาไหมนะ หรือว่ามาเล่นๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณจริงจังกับเขาหรือเปล่าเนาะ ฉันฝันถึงอนาคตที่มีคุณอยู่อะ ในอนาคตเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีคุณอยู่อยู่ในนั้นน่ะเนาะ ไม่ว่าอนาคตเขาจะเป็นแบบไหนก็ตาม แต่ก็มีภาพคุณอยู่ในนั้นด้วยเสมอ ฉันเชื่อว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งอะสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ห่างๆกันหรืออะไรก็ตาม เขาก็เชื่อว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งนะนะคะ ฉันทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางอะเขาก็รู้สึกว่าบางเรื่องอะเขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะ ถึงเวลาแบบเออต้องปล่อยวางมันและอะไรมันและนะคะเนาะ อืม แล้วเรามาดูกันนะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณบ้าง หรือแนะนำอะไรคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆพอ นะจ๊ะ อุ๊ย กระเด็นออกมาเลย อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เออในความสัมพันธ์เนี้ยบางครั้งอ่ะ คุณต้องแบบ ยังไงปล่อยไปแบบชิลๆสบายๆ บางครั้งอ่ะคำพูดหรืออะไรของคุณซ้ำๆหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นการกดดันเขาได้นะ เออ แล้วมันอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด นะคะ แล้วท่านก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณต้องการอะไรคุณก็แค่สื่อสารหรือพูดให้ชัดเจนเนาะว่าโอเคอะอย่างเช่นสมมติ อยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน จริงจังก็พูดไปเลยตรงๆกับเขา นะคะ อืม แบบชัดเจนไปเลยอ่ะ ไม่ต้องแบบว่าอ้อมค้อมนะคะ หรือว่าอยากให้ความรักของเราไปเป็นแนวไหนก็บอกเขาไปเลย เนาะ นี่แล้วคุณจะได้เจอกับรักที่แบบดีงาม หรือว่าคุณจะได้พบกับความลับ ผลลัพธ์สิเนาะพูดผิด ผลลัพธ์ที่มันแบบมีความสุข ผลลัพธ์ที่มันเต็มไปด้วยแบบความอุดมสมบูรณ์นะคะ แบบที่คุณต้องการ เขาบอกว่าบางครั้งอ่ะ อยู่ด้วยกันน่ะ ความสัมพันธ์มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลาย นะคะ มีช่วงเวลาที่สบายใจ มีช่วงเวลาที่แฮปปี้กันบ้าง แล้วความสัมพันธ์มันจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข อืม เนี่ย แล้วก็เขาบอกว่าบางอย่างก็ต้องคอยดูเหมือนกันนะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าบางอย่างก็ปล่อยปล่อยไปนะคะ แล้วให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองนะคะ ในบางเรื่องบางจุดเนาะ แล้วดูซิว่า เอ้ย สิ่งที่เขาแสดงออกมากับคุณน่ะ มันใช่หรือเปล่า อืม เขาบอกว่าตอนนี้ คุณ ให้ทำอะไรไปตามสัญชาตญาณนะคะ เพราะมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยที่จะแบบนำทางคุณอยู่นะ ถ้าคุณรู้สึกอยากทำอะไรคุณก็ทำไปตามนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวรักครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่ตอนแรก ตอนนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกแบบว่าจะพูดดีไหมอะไรดีไหม หรือว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบพูดไปแล้วอะ มันจะดูแบบแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วไพ่บอกว่าพูดได้นะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอะ ตัวของตัวของเขาอะเนาะ พอได้ฟังสิ่งที่คุณพูดแล้วอะ สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะค่อยๆปรับตัวเองเนาะ ถึงตอนแรกเขาอาจจะดูเหมือนแบบ แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ หรือว่าอาจจะไม่ได้แบบตอบตกลงในทีเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยวสุดท้ายก็จะแบบ อ่ะอ่ะโอเคทำให้คุณอะไรเงี้ย อืม นะคะ เนี่ย คนคนนี้เขาอะมีความเสน่หาในตัวคุณอยู่เยอะเลยนะ จริงๆแล้วนะคะ อืม และไพ่ก็อยากจะบอกว่าความรักครั้งเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนอยู่ด้วยกันไปได้นานเลยนะ พอผ่านอุปสรรคต่างๆไปแล้วเนี่ย อยู่ด้วยกันได้นาน มีความสุข แฮปปี้นะคะ เนี่ย คุณจะเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นผู้บังคับทิศทางในความสัมพันธ์เนี้ย ว่าจะให้ไปซ้ายไปขวานะคะ หรือว่าจะให้ไปในทิศทางไหนเนาะ อย่างที่บอกเนาะ ไพ่ก็แนะนำว่าเหมือนให้คุณพูดไปเลยตรงๆ ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือว่ามองความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆทำให้คุณเองนะคะ อืม เขาอาจจะไม่ได้ตอบอะไร หรืออาจจะไม่ได้พูดว่า โอเค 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 ทำให้ หรือว่า อืม อาจจะมีบ่นๆบ้างอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเขาจะค่อยๆทำสิ่งนั้นน่ะ ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ในแบบที่คุณต้องการ เพราะว่าเหมือนเขาเองอ่ะ เขาก็กลัวว่าคุณจะทิ้งเนาะ กลัวว่าคุณจะไม่รัก กลัวว่าคุณจะไม่ได้ต้องการเขาแล้วนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นนะ อืม นะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ แล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อ๋อ ถ้าใครอ่ะอยากจะติดตาม ไอ จี หรืออยากดูคลิปสั้นๆก็ไปดูได้นะคะใน ไอ จี นะ ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ